สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามปกคลิปเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งผมจะพาไปหาเจ้านี่เลยนะครับนี่วัสดุในการ craft เจ้าของทั้ง2ชิ้นนี้นะครับซึ่งของทั้ง2ชิ้นนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นเจ้า Energy ตรงนี้เนี่ยใช้ในการปลด limit ช่องโมดูลนะครับส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในการ re-level หรือว่าการจุติเพื่อทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งรายละเอียดการ re แล้วก็ทำให้ตัวละครเก่งอะไรยังไงเนี่ยจะยังไม่พูดถึงในคลิปนี้ละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการฟาร์มให้มีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกันนะครับวัสดุในการ craft เจ้าของทั้ง2ชิ้นนี้เนี่ยมันจะมีอยู่1อย่างในของทั้ง2ชิ้นนะครับที่เป็นการไปเปิดเจ้าหุ่นนะครับที่เราต้องสแกนหาตาม map นะครับแล้วก็เราถึงจะได้มานะครับซึ่งเจ้าของคริสตัลอันนี้เนี่ยเป็น Mixed Energy อันนี้นะครับ ส่วนเจ้าของชิ้นนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าแผ่นฟอยล์ทองอันนี้นะครับผมเป็นฟอยล์แผ่นฟอยล์สีทองอันนี้นะครับที่ใช้การเปิดกล่องเหมือนกันนะครับส่วนเจ้าของชิ้นอื่นๆเนี่ยผมจะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเราสามารถกด ถ้าในคอมเนี่ยมันจะเป็นกด F ใช่ไหมครับผมแล้วก็มันจะ mark จุดที่ drop เลยนะครับส่วนเจ้าพวกนี้เนี่ยถึงเรากดไปเนี่ยมันจะบอกเฉยๆว่า drop ในกล่องที่อยู่ใน map ไหนบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่บอกพิกัดเนาะเราต้องไปสแกนหาเองนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกเทคนิควิธีการหาเจ้าของ2ชิ้นนี้ละกันนะครับก่อนที่เราจะเริ่มไปเปิดกล่องหาเนี่ยเราจะต้องมีเจ้าโค้ดก่อนนะครับที่ใช้เอาไปเปิดนั่นเองนะครับเหมือนจะเป็นกุญแจเอาไปเปิดหุ่นนั่นแหละนะครับซึ่งก็นี่นะครับเปิดเข้าดูในช่องเก็บของนะทุกคนมันจะมีนี่ เจ้าลูกกลมๆแบบนี้นะครับเป็นโค้ดซึ่งมันจะมีโค้ดทางด้านของโหมด normal แล้วก็โหมด hard ด้วยนะครับโหมด hard เนี่ยมันจะเป็นไฟสีแดงๆแบบนี้นะครับจะเป็นโค้ด3ระดับเนาะมันจะมีสีขาวนะครับสีฟ้าแล้วก็สีม่วงซึ่งหุ่นเนี่ยที่ใช้เปิดนะครับมันจะใช้โค้ดต่างกันเนาะถ้าเราวิ่งไปเจอเจ้าหุ่นสีขาวเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับก็จะใช้ โค้ดเม็ดสีขาวแบบนี้นะครับทั้งในโหมด normal แล้วก็ hard นะส่วนสีฟ้านะครับผมสีฟ้าก็เป็นแบบนี้นะก็จะเป็นหุ่นสีฟ้านะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปเหมือนกันเนาะ ส่วนเจ้าหุ่นสีม่วงตัวสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นโค้ดสีม่วงลูกแบบนี้นะครับ ซึ่งต่างกันที่โหมดเนาะ ซึ่งถ้าเราวิ่งไปเจอหุ่นชนิดไหนเนี่ยเราก็ต้องใช้โค้ดแบบนั้นเปิดแล้วก็วิ่งไปเจอใน map ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น normal หรือ hard เนี่ยก็จะใช้กุญแจชนิดนั้นเปิดเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูบ้างนะครับว่าเจ้าหุ่นเนี่ยเราจะหายังไงใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยครับให้เพื่อนๆจำว่าถ้าเราจะใช้ ของครับอันนี้นะครับนี่ คริสตัลอันนี้ที่ใช้ re level หรือว่าจุตินะครับให้เพื่อนๆไปหา map ทะเลทรายนะครับนี่ก็กด map ขึ้นมานี่ จะอยู่ทะเลทรายไม่ว่าจะโหมด normal หรือ hard นะครับผมก็คือให้วิ่งหาหุ่นใน map ทะเลทราย หุ่นพวกนี้เนี่ยมันมีอยู่ทุกหลุมผมเรียกว่าขอเรียกว่าหลุมแล้วกันนะครับใน map ทะเลทรายเนี่ยมันจะมีเป็นหลุมเป็นหลุมใช่ไหมครับหุ่นเนี่ยมันจะมีอยู่ทุกหลุมหลุมละประมาณ2ตัวนะครับถ้าจำไม่ผิดวิธีการหาเนี่ยก็ให้เพื่อนๆลงตรงไหนก็ได้นะครับยกตัวอย่างเดี๋ยวผมมาตรงนี้แล้วกันนะครับteleport มานะครับ โอเคก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้ผมอยู่ในโหมด hard นะครับ วิธีการหาให้เพื่อนๆเปิดเรดาร์นะครับ กด Tab ใน PC นะครับ ใน Xbox หรือว่า PS5 นี่ผมไม่รู้ว่ากดปุ่มอะไรนะครับผมก็กด Tab เนี่ย แล้วมันจะมีเสียงนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะกดไลค์เพื่อนๆฟังเสียงนะ เนี่ย ก็คือเราหันหน้าไปถูกทางนะครับ ให้วิ่งไปทางนี้แหละนะครับผม แล้วกดไปเรื่อยๆครับ เนี่ย ถ้าเราหันหน้ามาทางนี้สักนิด อันนี้เสียงมันจะอยู่ทางขวานะครับผม หันมาขวานิดนึง เนี่ย มันอยู่ด้านหน้าละ เราก็วิ่งมานะครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เจอแล้วครับ อันนี้ก็คือเป็นเจ้าหุ่นสีฟ้านะครับ ใช้เม็ดสีฟ้าเปิด เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ในช่องเก็บของเนาะ อยู่ในโหมด hard ใช่ไหมเม็ดสีฟ้าโหมด hard นะครับ นี่ ผมมีอยู่ 7 ลูกนะครับ นี่กดเปิดไปนะครับ ผมก็เตรียมตัวเล่นมินิเกมด้วยนะครับ ถ้ากดพลาดเจ้าโค้ดหายนะครับผม เพราะฉะนั้นเกรงกันดีๆนะครับผม เมื่อเรากดถูกต้องทั้งหมดแบบนี้นะครับ มันก็จะ drop มา นี่ อันนี้ก็คือทะเลทรายอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าเราจะได้วัสดุอันนี้นะครับครับเจ้าตัวนี้นะครับ ทะเลทรายก็คือจะได้เป็นอันนี้นะครับผม นี่ได้ 3 ชิ้นนะครับ เมื่อสักครู่นะ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากได้อันนี้นะครับฟอยล์เพื่อนๆจะต้องไปหา map นี้นะครับ กดตัว F ไปเลยนะครับ ผมดู Vesper นะครับ เจ้า map Vesper เนี่ยเหมือนกัน เจ้า Vesper นี่ก็เหมือนกันครับ เพื่อนๆก็เดี๋ยวผมก็ไปส่องให้สัก 1 กล่องแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นทางด้านของแผ่นฟอยล์ที่ใช้ครับตัวนี้เนาะ อันนี้นะครับผม อันนี้นะ ผมมี 14 ชิ้นนะครับผม โอเค เปิด map ขึ้นมานะครับ Vesper เป็น normal หรือ hard ก็ได้นะครับ นี่เพื่อนๆก็มาถึงแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ กด Tab เนี่ยตะกี้ผมเจอแล้วนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผม teleport มาถึงตรงหลุมนี้เลยนะครับ แล้วก็หันหน้าฟังเสียงนะครับผมแล้วก็ตามเสียงเนาะทางนี้นะครับ ทางนี้หน่อยๆนะครับ ไม่มีละ ข้างบนเหรอ เนี่ยเจอแล้วครับผม เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ map hard ใช่ไหมตะกี้ผมมี 7 นะครับ เปิดไป map ตะกี้ลูกหนึ่งนะครับ เหลือ 6 แล้วเห็นไหมใช้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสีฟ้าเหมือนเดิมเนาะก็เหมือนเดิมนะครับ กดใช้เข้าไปนะครับ 1 ลูกแล้วก็เกรงรอนะครับ คลิกขวาคลิกซ้ายดูดีๆนะครับสำหรับ PC นะสำหรับจอยนี่ผมไม่รู้ว่าปุ่มไหนนะครับ อ่ะนี่ ได้ละ เห็นไหม อันนี้ก็จะได้เป็นแผ่นฟอยล์นะครับสำหรับ map Vesper นะ เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมด normal หรือ hard นะครับ ถ้าเราอยากได้แผ่นฟอยล์ก็ให้ไปเปิดที่ map นี้นะครับ map Vesper ถ้าเราอยากเอาไอ้ลูกกลมๆสีเขียวก็ไปเปิดที่ทะเลทรายนะครับ ก็ใช้กุญแจได้ทั้ง2 map เหมือนกันนะครับ ก็จบกันไปสำหรับวิธีหาเจ้ากล่องที่เปิดนะครับ ทีนี้ก็มาทางด้านของวิธีการหากุญแจนะครับทำยังไงจะให้ฟาร์มกุญแจหรือว่าไอ้เม็ดที่เปิดเนี่ยได้เร็วนะครับ ซึ่ง map ที่ผมจะแนะนำให้ฟาร์มเนี่ยก็เป็น map ที่ผมฟาร์มอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็ map ยอดนิยมนะครับผมให้เพื่อนๆเปิด map มานี่นะครับผมแบบนี้นะ นี่แล้วก็หลุมนี้เลยนะครับ เป็น map ที่ทุกคนใช้ฟาร์มกันไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าเจ้าผลึกในการอัพโมดูลนะครับผมนี่นะ ก็ teleport มานี่เลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อ teleport มาถึงแล้วเนี่ยก็ธงแรกเลยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะมีตี้ฟาร์มอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าถ้าไม่มีตี้เราก็ฟาร์มเร็วอยู่แล้วนะครับ แค่ประมาณ นาทีนึงนะครับ นาทีกว่า 2 นาทีก็จบแล้วนะครับ ถ้าโซโล่นะ แต่ว่าถ้ามีตี้จะเร็วกว่านั้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาก็ตีอยู่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองจับเวลาได้นะ กดเริ่มเลยนะครับผม
High-level Vulgus closing in. We confirmed it's a new Kuiper enhanced variant.
อ้าวบอสเกิดพอดีนะครับ อันนี้ไม่นับแล้วกันเนาะ
It's built from the same material as the one we're after.
โอเค บอสเกิดเอามานับนะครับ
Make a note in the operations log,
เดี๋ยววิ่ง ไปกดรอบใหม่นะ อันนี้มีตี้อยู่พอดีนะครับ
17.
แล้วก็วิ่งมาแล้วก็กดเสานะครับ
Thanks to the enemies being drawn your way, infiltration is going smoothly.
นี่ อ่ะนับเวลาใหม่นะครับ
Good job. You've been ambushed. Or did you let it happen? As a feint, it worked well. But you mustn't let your guard down.
2 wave อันนี้ wave ที่ 3 เนาะ
Those Vulgus cyborgs have had quite a few upgrades recently.
นี่ผมเกิดมาหลุมหนึ่งนะครับ แล้วก็หลุมนี้
You may suddenly encounter powerful units that aren't in our database. Oh, we're definitely in Vulgus occupied territory.
แล้วก็หลุมนี้ นะครับผม
There's no end to them.
แล้วก็เดี๋ยวมันจะออกมาอีก2ชุด ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเคลียร์ หมดแล้วบอสก็จะ
High-level Vulgus closing in.
เกิดนะครับผม
We confirmed it's a new Kuiper enhanced variant.
Huh. It's built from the same material as the one we're after.
เนี่ยจบแล้วครับ ผม อันนี้คือ
Make a note in the operations log,
1 รอบเนาะ
17.
1รอบเราก็จะได้เงินได้ของวัสดุอะไรต่างๆทั่วไปนะครับ
Thanks to the enemies being drawn your way, infiltration is going smoothly.
ที่สำคัญเนี่ย มันจะมีโอกาส drop เจ้ากุญแจที่ผมบอกด้วยนะครับ
Good job.
ตรงนี้เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นลูกของระดับ hard ทั้งหมดเนี่ยผม drop มาจากตรงนี้นะครับ ผมฟาร์มมาประมาณวันละประมาณ2ชั่วโมงนะครับ2วันนะ2วันได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ฟาร์มได้แล้วก็เอามาเปิดอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับผม โอเค ทีนี้ก็จบไปทางด้านของกุญแจหรือว่าเจ้าโค้ดนะครับ วิธีหาโค้ดเนาะทีนี้สุดท้ายท้ายที่สุดของคลิปนี้นะครับ ผมตั้งใจเอามาไว้ท้ายคลิปนะครับ ว่ากะดักคนที่ดูคลิปไม่จบนะครับ ก็คือวิธีการที่ฟาร์มและคุ้มค่า หรือว่าใช้เจ้าเม็ดนี้เนี่ยให้คุ้มที่สุดก็คือการจับปาร์ตี้นะครับ พูดง่ายๆนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆหาเพื่อนที่ add กันหรือว่าจับกันเข้าปาร์ตี้ มากกว่า 1 คนเอาง่ายๆก็คือมากกว่า 1 คนครับแค่ 2 คนขึ้นไปก็คุ้มแล้วครับพูดง่ายๆก็คือการจับปาร์ตี้กับเพื่อนไปเปิด หรือว่าใครก็ตามที่อยู่ใน map เดียวกันถ้าอยู่ด้วยกัน 2 คน 3 คนหรือว่า 4 คนมี 1 คนไปใช้กุญแจ หรือว่าใช้เจ้าลูกเนี้ยเนี่ยใช้ลูกกลมๆเนี่ยในการไปแกะหุ่นนะครับไปแกะที่หุ่นแล้วของมัน drop ออกมาทุกคนมีสิทธิ์เก็บเหมือนกันครับผมในปาร์ตี้หรือว่าใน map เดียวกันนะก็คือถ้าเพื่อนๆใช้ยกตัวอย่างอย่างเช่นลูกสีฟ้าที่ผมไปเปิดเมื่อสักครู่ได้ของ 2 ชิ้นหรือว่า 3 ชิ้นนะครับผมใช้แกะนะครับผมเสียเจ้าโค้ดนี้แค่คนเดียวนะครับแต่ว่าเพื่อนในปาร์ตี้ได้กันทุกคนนะสมมติว่าได้ 2 ชิ้นเนี่ยผมได้ 2 เพื่อนทุกคนก็ได้ 2 เท่ากันครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเอาโค้ดมาแชร์กันนะครับผมก็คือพากันไปเป็นปาร์ตี้ครับใช้โค้ดทีละคน เราจะได้ของเหมือนกับคูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 ไปเลยนะครับตามจำนวนคนในปาร์ตี้อันนี้เป็นเทคนิคการฟาร์มให้ได้เร็วที่สุดนะครับถ้าเราไปเปิดคนเดียวเราก็ได้ของแค่ 2 ชิ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราจับปาร์ตี้ไปเปิดมันจะเด้งแล้วก็เก็บสามารถเก็บได้ทุกคนนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการฟาร์มแล้วก็อยากได้ของให้มันคุ้มค่าที่สุด แล้วก็ได้เยอะได้เร็วที่สุดนะครับก็หาปาร์ตี้นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหาเพื่อนใน stream หรือว่าไปหาในกลุ่มก็ได้นะครับเข้า Discord คุยกันแล้วก็ไปแกะโค้ดด้วยกันนะครับผมวิ่งหาหุ่นแกะโค้ดด้วยกันประมาณนี้นะครับก็นำมาฝากกันเป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการฟาร์มเจ้าวัสดุในการ craft ของที่ใช้อัปเกรดตัวละครนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนี่นะครับเจ้าคริสตัลหรือว่าเจ้า Activator อันนี้นะครับก็คือเป็นของที่สำคัญในการทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนั่นเองเนาะถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยลองคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับเผื่อผมมีข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปมาอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ